สวัสดีครับ ผมนายเอกพงศ์สมหาผู้อำนวยการโรงเรียนวัดอัมพาวาสครับ โรงเรียนวัดอัมพาวาสเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบแปด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คนครับ โรงเรียนวัดอัมพาวาสนะครับ มีนวัตกรรมการบริหารก็คือ อวโลโมเดลนะครับ ซึ่งอวโลโมเดลเนี่ยเป็นตัวแทนของพระอวโลกิเตศวรนะครับ ซึ่งสื่อถึงความเมตตาความรักต่อศิษย์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่โรงเรียนนะครับ มีการบริหารจัดการที่เน้นให้ครูเนี่ยได้สอนอย่างเต็มที่ไม่ดึงครูจากห้องเรียน ให้นักเรียนเป็นคนเก่งคนดีและมีความสุขครับ
A. Activation การกระตุ้นการมีส่วนร่วม ส่งเสริมสนับสนุนการปรับปรุงพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยี สร้างโอกาสในการเรียนรู้ สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ด้วยหลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม และจัดให้มีสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ปลอดภัย W. Willingness ความเต็มใจต่อภาระงานหรือความกระตือรือร้นให้บรรลุเป้าหมายต่างๆ ปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนแบบองค์รวม สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา A. Activeness การทำงานเชิงรุกอย่างมีความกระตือรือร้น สร้างโอกาสทางการศึกษา สร้างนวัตกรรมในการพัฒนาสถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดภัย ส่งเสริมการทำงานเป็นทีมและความร่วมมือในการบริหารจัดการโรงเรียน พัฒนาวิชาชีพครูเพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพในการสอน L. Limitless Learning การเรียนรู้อย่างไร้ขีดจำกัด ในทุกด้านและทุกระดับ มุ่งเน้นให้การเรียนรู้เป็นกระบวนการตลอดชีวิต และเป็นสิ่งที่สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา มุ่งยกระดับคุณภาพการศึกษาและบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม O. Organizing เป็นกระบวนการจัดระบบและการวางแผนให้การทำงานอย่างมีระเบียบและวิธีการ สนับสนุนการปรับตัวในการทำงานและการให้ความรับผิดชอบในการเรียนรู้สู่นักเรียน จัดระบบการให้บริการในการทำงานร่วมกันระหว่างโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนของเราส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ หนึ่ง รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ปลูกฝังความรักและความเคารพสถาบันหลักผ่านการเคารพธงชาติและสวดมนต์ประจำวัน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้ากิจกรรมในวันสำคัญทุกครั้ง สอง ซื่อสัตย์สุจริต ส่งเสริมผ่านกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน โดยสนับสนุนให้นักเรียนรู้หน้าที่ของตนเองทั้งด้านการเรียนและการใช้ชีวิต สาม มีวินัย ฝึกวินัยจากเรื่องเล็กๆ เช่น การแต่งกาย การเข้าแถว อีกทั้งส่งเสริมกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกการปฏิบัติตน ทั้งกาย วาจา ใจ สี่ ใฝ่เรียนรู้ สร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมวิชาการและเทคโนโลยีห้องเรียนอัจฉริยะ สนับสนุนให้ผู้เรียนเข้าถึงนวัตกรรมใหม่ๆ ห้า อยู่อย่างพอเพียง เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงผ่านกิจกรรมออมเงิน ปลูกผักสวนครัวในโรงเรียนและส่งเสริมการสร้างอาชีพจากทรัพยากรในท้องถิ่น หก มุ่งมั่นในการทำงาน พัฒนาความมุ่งมั่นโดยโครงงานและการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ผ่านโครงงานนักเรียนและการแข่งขันทักษะต่างๆ เจ็ด รักความเป็นไทย ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ผ่านกิจกรรมสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้าวัดในทุกวันพระ และเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญ แปด มีจิตสาธารณะ ปลูกจิตสำนึกเพื่อส่วนรวม ผ่านกิจกรรมจิตอาสาในและนอกโรงเรียน กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา พัฒนาชุมชน กิจกรรมปลูกต้นไม้ลดโลกร้อน จากการทดสอบระดับชาติ พบว่าคะแนนเฉลี่ยในทุกวิชามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สะท้อนถึงความร่วมมือในการยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จากการที่สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถแสดงศักยภาพและความสามารถจนได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันในระดับต่างๆ อีกทั้งโรงเรียนยังได้รับรางวัลพระราชทานอันทรงเกียรติ
แม้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับแต่เราก็มีความตั้งใจทุ่มเท
และมีนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการทุนช้างเผือก
ตามนโยบายเรียนดีมีความสุขขอบคุณมากครับ
ของโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุราษฎร์ธานี ซึ่งล้วนเป็นผลลัพธ์ของการบริหาร